สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองสาว The Letter Post Service โอ้โห
โอ้
ประจำวันอังคารที่ 25 มกรานะคะ
ค่ะ
วันนี้จะเจอกับพวกเราเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะ เราก็จะมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับขนส่งต่างๆนะคะนำมาฝากท่านผู้ฟังกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เช่นเคยเนาะวันนี้เราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ฟังกันบ้างคะ
ใช่ค่ะ โอ้โหนะคะวันนี้เราก็มีเรื่องราวนะคะดีๆก็มาฝากเหมือนเดิมนะคะสำหรับเกี่ยวกับขนส่งเนาะที่มีในร้าน
ค่ะ อืม
The Letter Post Service ค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะ Kerry ไปรษณีย์นะคะแฟบนะคะ Ninja
อืม
SCG นะคะ True Logistics แล้วก็ CJ
CJ อ่ะ
เราก็จะหาข้อมูลนะคะแต่ละขนส่งนะคะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังนะคะหรือ
ค่ะ อัปเดต
ลูกค้าที่ติดตามเรานะคะเพื่อที่จะได้อัปเดตข้อมูลไปกับเรานะคะเราก็จะหาเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะวันนี้ก็สวัสดี 200,000 คนดูนะคะ
สวัสดีค่ะ
นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้สองสาวด้วยเดี๋ยวเช็ค sound เช็คเสียงกันหน่อยนะคะว่าเสียงชัดภาพชัดหรือไม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเสียงชัดภาพชัดนะคะเราจะได้ไปว่าวันนี้เราเอาอะไรมาฝาก
ค่ะ
นะคะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวมาฝากนะคะก็คือเกี่ยวกับขนส่งเคอรี่นะคะไขข้อสงสัยนะคะการชดใช้ค่าเสียหายของผู้ส่งสินค้านั่นเองนะคะหรือจะเรียกว่าการชดเชยกรณีที่ส่งพัสดุและสินค้าเสียหายเนาะระหว่างที่เราแบบฝากส่งและนะคะเกิดเสียหายหรือเปล่าเกิดสูญหายนะคะเวลาที่เจ้าหน้าที่ขนส่งเนี่ยรับเข้าไปแล้วนั่นเองนะคะว่าจะชดเชยยังไงนะคะแล้วก็ดูแลยังไงนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ในส่วนของการชดเชยค่าเสียหายนะคะข้อ1ค่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่ผู้ส่งสินค้าไม่ปฏิบัติตามนะคะข้อดังนี้นะคะก็คือพัสดุนะคะจะต้องไม่ใช่รายการที่เป็นสินค้าต้องห้ามที่เราแบบเมาท์มอยกันไปวันอาทิตย์
ค่ะ เมาท์มอยกันไป
ที่เรามาเล่าให้ฟังในวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ
ท่านใดที่อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างต้องย้อนกลับไปดูคลิปเนาะ
ใช่ค่ะนะคะยกตัวอย่างเช่นพัสดุสินค้าที่เป็นอาวุธนะคะสินค้าสิ่งเสพติดผิดกฎหมายนะคะหรือจะเป็นเอกสารที่ทางเจ้าหน้าที่ออกให้นะคะเช่นบัตรประชาชนนะคะพัสดุพวกนี้เป็นของสำคัญ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ห้ามส่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของสินค้าที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะก็ห้ามส่งเช่นกันนะคะตัวนั้นจะเป็นสินค้าต้องห้ามนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม
1.2 นะคะข้อมูลทั้งหมดจากผู้ส่งสินค้าหรือตัวแทนนะคะมีความถูกต้องและครบถ้วนนะคะก็ต้องเป็นของลูกค้าโดยอิงจากบัตรประชาชนเท่านั้น
ค่ะ
หากส่งพัสดุนะคะแล้วไม่ขอบัตรประชาชน ไม่มีข้อมูลบัตรประชาชนอันนี้เราจะไม่รับรองนะคะว่าสินค้าของท่านถ้าเสียหายเราจะไม่ชดเชยนั่นเองค่ะ
อืม
1.3 ผู้ส่งสินค้านะคะ ได้ปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับศุลกากรการนำเข้าและส่งออกนะคะและอื่นๆที่ใช้บังคับทั้งหมดจะต้องเป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะไม่ใช่เป็นลักลอบนะคะหรือ หนีภาษีนั่นเองนะคะดังนั้นเราก็ส่งของที่ถูกต้องเท่านั้นนะคะ 1.4 พัสดุนะคะบรรจุอย่างเพียงพอและเหมาะสมเพื่อป้องกันความเสียหายในระหว่างการขนส่ง
การจัดส่ง
ถ้าเราส่งสินค้านะคะเราบรรจุกล่องมาให้มันพอดีไม่ใช่ว่าเราแบบเอาพัสดุแบบมันนิดเดียวอะ
อืม ใหญ่กว่ากล่อง
นะคะแล้วกล่องแบบนูนอย่างเงี้ย
<chuckles>
นะคะปีแตกได้เสียหายได้อันนั้นก็จะไม่รับรองและไม่ชดเชยนั่นเองค่ะ
อ่า อ่า
นะคะข้อ2ค่ะผู้ส่งสินค้าจะต้องตระหนักในกรณีที่เกิดการสูญเสียนะคะหรือความเสียหายนะคะค่าชดเชยใช้ความเสียหายอาจไม่ได้รับการพิจารณานะคะ
อืม
โดยพัสดุนะคะที่ส่งเนี่ยก็คือพัสดุที่ส่งได้แต่ไม่สามารถชดเชยได้นะคะตามที่เราเล่าไปแล้ววันอาทิตย์
อ่า
นะคะอาทิเช่นพืชอย่างเงี้ยค่ะต้นไม้นะคะผลไม้
ค่ะ ค่ะ ผลไม้
พวกนี้คือเขาเสี่ยงเสียหายนะคะอาหารสดอย่างเงี้ยค่ะเสี่ยงเสียหายค่ะส่งได้แต่ไม่สามารถเคลมได้ถ้าเกิดความเสียหายหรือเน่า
ค่ะ อ่า อืม
นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องตรวจสอบเงื่อนไขก่อนว่าสินค้าที่เราส่งเนี่ยมันอยู่ในเงื่อนไขตัวที่ส่งได้แต่เคลมไม่ได้หรือเปล่า
ค่ะ อ่า ถูกต้องค่ะ
นั่นเองค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ตรวจสอบแล้วเราไปส่งเราจะไปโวยวายก็คือเคลมไม่ได้เหมือนเดิมนะคะโอเคค่ะข้อ3นะคะผู้ส่งสินค้านะคะจะต้องระบุข้อมูลนะคะที่ต้องระบุในใบนำส่งให้ถูกต้องนะคะก็คือเวลาที่เราไปส่งพัสดุกับทางร้านสาขาเนี่ยจะต้องแจ้งข้อมูลให้ถูกต้องดังนี้นะคะ
อืม ค่ะ
3.1 นะคะชื่อที่อยู่ของผู้ส่งนะคะรวมทั้งรหัสไปรษณีย์และหมายเลขติดต่อต้องถูกต้อง
อืม
3.2 นะคะที่อยู่และก็ชื่อนะคะของผู้รับมอบหรือผู้รับพัสดุเนี่ยค่ะ
อืม
ต้องระบุให้ถูกต้องและหมายเลขติดต่อจะต้องติดต่อได้
อืม
หากหมายเลขนะคะไม่ถูกต้องทางเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถส่งพัสดุได้นะคะ
อืม
3.3 ข้อมูลของพัสดุนะคะเช่นจำนวนแพ็กเกจมูลค่าของสินค้าจำนวน COD
อืม
นะคะเพราะว่าตัวนี้จะไม่สามารถแก้ไขได้อาทิเช่นนะคะ ทางผู้ส่งเนี่ยค่ะแจ้งเก็บเงินปลายทางว่า 1,000 บาท
ค่ะ
แต่ทางผู้รับนะคะเขาสั่งสินค้าเนี่ยยอดสินค้าตัวนี้เขาสั่งแค่599 บาท
อ่า
ถ้าผู้ส่งระบุผิดแบบนี้ลูกค้าปฏิเสธรับทันที
ค่ะ
นะคะและไม่สามารถแก้ไขได้เขาจะตีกลับมาก่อนนะคะดังนั้นเราก็ตรวจสอบให้ถูกต้องว่าเราส่งให้ลูกค้าถูกต้องหรือไม่นะคะ
อ่า อ่า ค่ะ
3.4 ค่ะประเภทของบริการแล้วก็สินค้าของเรานะคะ 3.5 นะคะคำแนะนำพิเศษอื่นๆนะคะตัวนี้แล้วก็ข้อ 4 นะคะด้วยเหตุผลนะคะด้านความปลอดภัยผู้ส่งมอบจะต้องแนบเอกสารประจำตัวส่วนบุคคลเช่นบัตรประชาชนหนังสือเดินทางให้กับเจ้าหน้าที่ที่นำส่งพัสดุนะคะเพื่อบันทึกข้อมูลด้วยค่ะ นะคะอย่างเช่นเราไปส่งพัสดุเนาะทางเจ้าหน้าที่นะคะอย่างเช่นทุกร้านเลย
ค่ะ
The Letter อย่างเงี้ยค่ะทำไมต้องขอบัตรประชาชนนะคะเพื่อนะคะป้องกันค่ะว่า ลูกค้าท่านนี้ส่งของถูกต้องนะคะและโปร่งใสเนาะเพราะถ้าเกิดว่าเราส่งของผิดกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ทางหน้าร้านก็จะมีความผิดด้วย
อืม
นะคะฐานไม่ขอบัตรประชาชนนะคะตามที่คปภ.เขากำหนดนะคะเพราะว่าเวลาเขาสืบเนาะเขาสืบเขาก็จะเจาะไปเลยเอ๊ะทำไมร้านนี้ส่งรอบ1รอบ2ขอบัตร
ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไมรอบ3ไม่ขอ
อ่า
มีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะดังนั้นเนี่ยค่ะเวลาที่เราเป็นร้านรับฝากเนาะเราจะต้องขอข้อมูลบัตรลูกค้าทุกครั้ง
อืม
นะคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยอย่าลืมถือบัตรไปด้วยนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยนะคะเราจะต้องให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
อืม อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆเนาะ
ใช่ค่ะที่เราเอามาฝากวันนี้นะคะเกี่ยวกับการเคลมสินค้านะคะหรือกฎเงื่อนไขของเขานั่นเองค่ะว่าเคอรี่เนี่ยจะเคลมให้เราเนี่ยโดยมีเงื่อนไขอะไรนะคะ
ค่ะ อืม พัสดุอันไหนส่งได้นะคะส่งไม่ได้อันไหนส่งได้แต่ถ้าเกิดเสียหายขึ้นมาเรียกค่าเสียหายไม่ได้
ไม่ได้ใช่ค่ะเราก็ต้องดูด้วยว่าเราส่งพัสดุตามเงื่อนไขหรือเปล่าเพราะว่าเงื่อนไขของบริษัทเนี่ยระบุชัดเจนเลยเราสามารถตรวจสอบเงื่อนไขเพิ่มเติมได้นะคะที่Google
ถูกต้อง ค่ะ
นะคะพิมพ์คำว่าเงื่อนไขขนส่งเคอรี่ได้เลยค่ะ
ค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆเนาะที่นำมาฝากทุกท่านกันหลายท่านก็ไม่รู้อะเนาะแบบอยากฝากต้นไม้นะตอนนี้ต้นไม้กำลังมาแรงเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาแรงใช่ค่ะ
ส่งได้ไหมส่งได้แต่เมื่อไหร่ที่พัสดุชิ้นนั้นหรือต้นไม้ชิ้นนั้นเกิดความเสียหายขึ้นมาไม่สามารถแจ้งเคลมได้
ใช่ส่งได้ ใช่ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะไปเหมือนแบบเอาเรื่องเจ้าหน้าที่เขาไป
ใช่ ค่ะ โวยวายหรือว่าแบบอาจจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับพี่ๆเคอรี่เนาะอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนแจ้งก่อนนะว่าไม่สามารถแจ้งเคลมได้เนื่องจากพัสดุชิ้นนั้นเรามีการแบบประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าส่งได้แต่ไม่มี
ใช่ ไม่สามารถเคลมได้นั่นเอง
ไม่สามารถเคลมได้นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ขอฝาก ผู้ใช้บริการนะคะแล้วก็ฝากแจ้งพี่ๆสาขาเนี่ยเรียนแจ้งลูกค้าด้วยเพราะว่าถ้าโอเคนะคะลูกค้าได้รับทราบเงื่อนไขลูกค้าก็จะเข้าใจว่าโอเคถ้าพี่ส่งเกิดความเสียหายพี่จะได้
ค่ะ อืม
ไม่ต้องแจ้งดำเนินเคลมเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดแจ้งดำเนินเคลมจะไม่สามารถเคลมได้
อืม อันนี้ต้องเผื่อใจถ้าสมมติว่าลูกค้าจะส่งต้องเผื่อใจแล้วว่า
ใช่
ต้อง50-50แล้วถ้ามันไปถึงลูกค้าอย่างสมบูรณ์แบบโอเคถือว่า
ใช่ค่ะแต่เราก็นะคะมีวิธีป้องกันนะคะก็คือเวลาเราแพ็คเนาะเราอาจจะหาตัวเป็นกล่องไม้ดาม
ดี <laughs> ค่ะ อืม
อย่างเช่นต้นไม้ใช่ไหมคะมันจะตั้งขึ้นเราก็หากล่องไม้เนี่ยค่ะมาดามเขาไม่ให้เขาแบบเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ พัสดุห่อหุ้มแล้วก็อาจจะแบบเพิ่มเติมอย่างเช่นมีสติกเกอร์ด้านหน้ากล่องห้ามโยนห้ามวางห้ามนอนตะแคง
ใช่ใช่ค่ะ
ห้ามนอนตะแคงห้ามอะไรก็อาจจะมีสติกเกอร์ติดด้านหน้ากล่องเนาะเพื่อเป็นคำเตือนว่าห้ามโยนเนาะห้ามนอนนะห้าม
ใช่ แล้วก็ระบุไว้ว่าต้นไม้
ต้นไม้ ก็จะเป็นแบบนี้ทำให้พี่ๆขนส่งเนาะอาจจะแบบระมัดระวังพัสดุชิ้นนั้นมากขึ้นเพราะหลายๆท่านมันอยู่ในกล่องเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่ๆพัสดุไม่รู้
ใช่
โยนเลยโยนเพื่อแบบเวลาเขา
ค่ะเวลาขนส่งใช่ค่ะอาจจะแบบมีขบวนการของเขาอาจจะแบบจะได้แบบแยกไว้โซนพิเศษอะไรเงี้ยค่ะนะคะ
ขนส่ง ค่ะ เป็นต้น
เดี๋ยววันนี้เรามีอะไรมาฝากท่านผู้ชมนะคะของเราวันนี้กันค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันในเมื่อสักครู่นี้ คุณน้องนะคะได้นำเคล็ดลับดีๆนะคะข้อมูลดีๆมาฝาก
ค่ะ
ดิฉันก็มีดีๆมาฝาก
ดีๆมาฝากนะคะ
เช่นกันนะคะเช่นเคยนะคะ The Letter ของเรานะคะเป็นร้านรวบรวมขนส่งที่มาไว้ในร้านเดียวหลากหลายขนส่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Kerry Express Flash Express DHL นะคะรวมไปถึง
ค่ะ
Ninja Van SCG CJ และ True E Logistics นะคะ
อืม
ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกใช้ขนส่งได้เลยเดินทางไปที่ The Letter ร้านเดียวสามารถเลือกใช้ได้ทุกขนส่งเลย
ค่ะ
ลูกค้าสะดวกเป็นร้านไหนก็สามารถส่งได้ทุกขนส่งเลยนะคะและนอกจากงานส่งขนส่งแล้วนะคะลูกค้ายังมีบริการเสริมเพิ่มเติมก็คือ
ส่งได้ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจะจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะคะฝากถอนโอนก็ได้นะคะมีพรบก็ได้
ค่ะ
ประกันรถประกันสินเชื่อก็ได้หลากหลายบริการเลยนะคะในร้านเดียวและในอนาคตนะคะในอนาคตอันใกล้ด้วยนะคะคุณผู้ฟังค่ะเราจะมีบริการ
อืม
ตู้น้ำนะคะตู้ขนมนะคะบริการ
ค่ะ อา
ตัวแทนขายผลิตภัณฑ์จาก
ตัวแทน
AIS นะคะ The Mall นะคะPower
ค่ะ
Buy หลากหลายบริการเลยรวมทั้งฝากถอนโอนก็คือหลากหลายธนาคารอีกด้วย
Power Buy ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ ในส่วนนี้เป็นการพัฒนาธุรกิจเป็นการพัฒนาร้าน บริการของเราให้แบบเติบโตยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุญาตฝากละกันเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
The Letter Post Service นะคะมีแพ็กเกจน่ารักน่ารักมาฝากท่านผู้ฟังกันนะคะเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสนเลยนะคะ
ค่ะ
บริการที่กล่าวไปข้างต้นนี้คุณลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้โดยลงทุนแค่หลักพันเท่านั้น
ค่ะ
นะคะในราคา 1,990 บาทนะคะคุณลูกค้าก็จะได้ป้ายไวนิลนะคะอุปกรณ์การทำงานนะคะระบบการทำงานสติกเกอร์4ขนส่งรวมไปถึงป้ายแนะนำติดที่ร้านและก็สายวัดขนาดอันนี้เป็นแพ็กเกจตัวเริ่มต้นเลยเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มี
990 บาท ค่ะ อืม
อุปกรณ์อยู่แล้ว
อุปกรณ์ค่ะ
เป็นตัวเริ่มต้นเลยอยากได้บริการเพิ่มเติมก็จะเป็นพรบนะคะประกันแล้วก็สินเชื่อ
ประกันสินเชื่อ
ลงทุนแค่ 1,990 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วขนส่งได้แล้วโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นี่ เหมาะมากๆเลยส่งของตัวเองด้วยรับของเพื่อนบ้านได้ด้วยก็เป็นรายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยค่ะ
เหมาะมากใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนะคะส่งของตัวเองก็ลดต้นทุนนะคะถ้าเกิดรับลูกค้าด้วยก็เพิ่มรายได้
ค่ะ ถูกต้อง
โอ้โหคุ้มเลยนะคะเริ่มต้นเพียง
1,990 บาท
1,990 บาทค่ะ
ต่อไปค่ะแพ็กเกจน่ารักเช่นกันนะคะเมื่อสักครู่นี้หลักพัน
ค่ะ
อันนี้ก็หลักพันเช่นกันค่ะคุณลูกค้าค่ะเริ่มต้นที่
6,000
6,500 บาทเมื่อสักครู่นี้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่มีอุปกรณ์เลยนะคะแต่อยาก
ค่ะ ค่ะ
งบประมาณไม่เยอะเนาะอยากลงทุนแบบเริ่มต้นแบบเล็กๆไปก่อนนะคะตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ
งบประมาณ ใช่ค่ะ
6,500 บาทนี้คุณลูกค้าจะได้ป้ายไวนิลนะคะ ระบบการทำงานเครื่องชั่ง 30 กิโลกรัม
อืม
1 เครื่อง เครื่องพิมพ์ใบปะหน้านะคะ ในส่วนของเครื่องพิมพ์ใบปะหน้านี้สามารถปริ้นใบเสร็จได้ด้วย
ค่ะ
ก็คือทำงาน 2 ระบบในเครื่องเดียวเครื่องปริ้นใบปะหน้าคืออะไรก็คือใบ
ค่ะ
label สติกเกอร์ติดหน้ากล่องข้อมูลผู้รับผู้ส่งนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายท่านสอบถามมาคือ
คืออะไร
ใบปะหน้าคืออะไร
อ่า
ไม่ใช่สแตมป์นะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นใบปะหน้าติดข้อมูล เมื่อก่อนนี้เราจะต้องเขียนหน้ากล่อง ทุกวันนี้ไม่ต้องค่ะ เราแค่เสียบบัตร
อ่า
เสียบบัตรเป็นข้อมูลออกมาได้เลย อันนี้ก็สะดวกสบายในการทำงาน
ใช่ค่ะ
เพิ่มขึ้นเนาะเป็นขั้นตอนลดการทำงานแล้วกันเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสติกเกอร์สีขนส่งนะคะ ป้ายแนะนำติดที่ร้าน สายวัดขนาดรวมไปถึงเสื้อพนักงานสวยๆแบบนี้นะคะ ของ The Letter นั่นเอง
ค่ะ
ลงทุนแค่ 6,500 บาท
6,500 บาทเท่านั้น
และยังมีบริการเสริมนะคะ จะเป็นพรบนะคะ ประกันรถประกันสินเชื่อนะคะ อันนี้ก็จะรวมในแพ็กเกจนี้ด้วย
ค่ะ
และนอกเหนือจากนี้นะคะลงทุนหลักพันนะคะ ไม่มีรายเดือนรายปีต่อสัญญาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วย
อืมก็ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือมีเจ้าหน้าที่แอดมินดูแลระบบหลังบ้านให้ คือไม่เข้าใจหรือมีปัญหาในส่วนไหนสามารถติดต่อพี่ๆเจ้าหน้าที่แอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากนะคะเวลาเราทำธุรกิจบางทีเขาก็จะมีค่าดูแลใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
เช่นเวลามีคน support เนี่ยเขาจะมีค่าดูแลรายเดือนรายปีอย่างเช่นอาจจะเป็น
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
เดือนละ1,999 อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเราไม่มีเลยนะคะดูแลไม่มีค่าดูแลอีก
อืม อ่า
เออนะคะ
ดูแลตลอดสัญญาเลย
ใช่ดูแลตลอดสัญญาด้วยนะคะจ่ายเพียงแค่6,500 บาทนั่นเอง
สัญญาหมดทำยังไงคะ
เซ็นสัญญาใหม่นะคะเดี๋ยวเราส่งฉบับใหม่ไปเซ็นสัญญาต่อสัญญาก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
ส่งไปให้อ่าน
ใช่ค่ะ
รับทราบเซ็นแล้วก็ส่งกลับเท่านั้นเองนะคะ
เซ็น ใช่
ไม่มีรายจ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ The Letter มีการเรียกเก็บกับลูกค้าเพิ่มเติมนั่นคือปลอม
ใช่
เนาะตอนนี้ยิ่งมีมิจฉาชีพเยอะเลยให้ลูกค้า ระวังไว้ด้วย
สอบถาม สอบถามเราก็มาก่อน
หรือถ้าสมมติว่ามีการเรียกเก็บย้อนหลังขึ้นมาแบบนี้ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เข้ามาได้เลยหมายเลขเราจะขึ้นอยู่ทุกช่องทางทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
Google
เพจ
Facebook Line เพจต่างๆนะคะ เรามีเบอร์โทรบริษัทไปแล้ว หากมีข้อสงสัยให้สอบถามเจ้าหน้าที่เข้ามาได้เลยไม่มีการเรียกเก็บย้อนหลังนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะแพ็กเกจ 19,999 บาทนะคะแพ็กเกจนี้คุ้มมากๆค่ะคุณขา
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นแพ็กเกจ เริ่มต้นหลักพันน่ารักน่ารักครบแล้วอันนี้ก็ครบเหมือนกันนะคะ
หลักพัน
ลงทุน 19,990 บาท คุณลูกค้าจะได้อะไรบ้าง ป้ายไวนิล
ค่ะ
นะคะ เป็นอุปกรณ์จัดตกแต่งร้านเนาะเป็นป้ายไวนิลชุดธงญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ป้ายแนะนำติดที่ร้านสติกเกอร์4ขนส่งนะคะ4 ขนส่งหลักๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นไปรษณีย์นะคะ
ค่ะ
Kerry Flash DHL
ค่ะ
ขนส่งใหญ่ๆเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ เครื่องพิมพ์สลิปเครื่องพิมพ์ใบแปะหน้า เครื่องสแกนบาร์โค้ด เครื่องชั่งน้ำหนัก 30 กิโลกรัมหนึ่งเครื่องที่ได้รับรองมาตรฐานนะคะ
ที่รับ มาตรฐาน
เครื่องอ่านบัตรรวมไปถึงเสื้อพนักงาน2ตัวแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนี่ค่ะ
ค่ะ
สามารถ
แล้วใส่หน้าร้านได้เลยนะคะรับลูก่ค้าได้เลยค่ะ
ใช ค่ะแล้วก็สายวัดขนาดกล่องนะคะรวมไปถึงกล่องซองตัวอย่างด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในแพ็กเกจนี้เพียงแค่ 19,999 บาท
19,999 บาท
พิเศษนะคะคือบริการเสริมนะคะบริการ
ค่ะ อาใช่
19,999 นะคะก็มีบริการจ่ายบิล
บิลใช่ค่ะ
จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟอันนี้หลักๆเลยนะคะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ตามชุมชนเนาะที่อยู่ห่างไกลตัวอำเภอก็จะสะดวกสบายเพิ่มขึ้นเมื่อเรามีบริการตรงนี้นั่นเองไม่ต้องเดินทางมาจ่ายที่ตัวอำเภอ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
มันก็จะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ทางร้านได้เพิ่มรายได้นะคะก็จะได้เป็นค่าบริการที่แบบมีในบิลนะคะเราก็จะได้ค่าบริการด้วย
ถูกต้อง ค่ะ ในลงทุนแค่ 19,990 บาทนะ
ใช่ อา
ต่อไปนะแพ็กเกจนี้นะคะ 65,000 บาทนะคะแพ็กเกจนี้น่ารักมากๆถ้าดิฉันเลือกดิฉันจะเลือกแพ็กเกจนี้
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าเหมาะกับดิฉัน
ค่ะ อืม
หน้าตาคนมีตังค์สักหน่อยก็จะเหมาะกับดิฉัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่แบบลงมาสอนตัวต่อตัวนะคะ
ถูกต้องค่ะ สำหรับแพ็กเกจนี้นะพิเศษอย่างไรบ้างนะคะอุปกรณ์นะคะจะได้ป้ายไวนิลนะคะชุดธงญี่ปุ่นป้ายแนะนำติดที่ร้านป้ายแสดงรายละเอียดนะคะสติกเกอร์3ขนส่ง4ขนส่งนะคะ4 ขนส่งค่ะป้าย
สีขนส่งค่ะ
X stand ป้าย X stand เป็นแบบไหนคะ
ก็จะเป็นป้ายนะคะที่มันจะมีตัว X อยู่ด้านหลังนะคะ
เป็นป้ายตั้งเหมือน
ใช่ค่ะ
ให้เรามองภาพ
มองเห็น
มองภาพ ฟุตบอลการแข่งขันฟุตบอลจะมีป้ายโฆษณาด้านข้างจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะติดด้านบนหลังคา
อาใช่ๆอาใช่ อา ค่ะ
เนาะอันนี้จะเป็น2ตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะเราก็จะให้ไว้สำหรับประชาสัมพันธ์ของร้านนะคะ
เป็นร้านใหญ่ๆไปเลย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ต่อไปเป็นชุดคอมพิวเตอร์นะคะเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องพิมพ์ใบแปะหน้าเครื่องพิมพ์สลิปเครื่องสแกนบาร์โค้ดเครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องอ่านบัตรนะคะสายเลน5 เมตรนะคะสายเครื่องถ่ายเอกสารด้วยนะคะเสื้อพนักงานรวมไปถึงกล่องซองตัวอย่างอุปกรณ์ห่อหุ้มนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
bubble เชือกเทปใสที่ตัดเทปที่กาวอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะคะอุปกรณ์ต่างๆครบเซตใน
อา ค่ะ 6
ราคา 65,000 บาทและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะแพ็กเกจนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่ลงไปจัดร้านให้นะคะอบรมงานที่หน้าร้านด้วยนะคะ
ค่ะ
65,000 บาทคุ้มมากๆเลยถ้าไม่เข้าใจในส่วนไหนก็คือติดต่อ
คุ้มมาก
สอบถามเจ้าหน้าที่ตรงนั้นได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือสำหรับลูกค้าที่อาจจะมีพื้นที่หน้าร้านนะคะก็เตรียมเพียงแค่โต๊ะทำงานเนาะแล้วก็อินเทอร์เน็ตไว้ให้เรานะคะส่วนนั้นเดี๋ยวเรายกขบวนไปหมดเลย
ค่ะ ใช่ อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องถ่ายเอกสารก็ได้ด้วยนะคะเครื่องปริ้นก็ได้อีกนะคะแต่อันนี้คือคุ้มมากเลยคือมีแค่โต๊ะทำงานนะคะหาเป็นโต๊ะปกติก็ได้หรือถ้าเกิดว่าเราอยากได้ร้านสวยก็ทำเป็นเคาน์เตอร์
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ใช่หลายท่านก็ทักเข้ามาว่าเอ๊ะเคาน์เตอร์นี้ดิฉันต้องเอาแบบไหน
แล้วก็อินเทอร์เน็ต ต้องกำหนดไหม
อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าได้เล่ยเนาะสวยงาม
ใช
แบบไหนขึ้นอยู่กับลูกค้าได้เลยนะคะเราไม่มีข้อจำกัดเราไม่มีข้อกำหนดว่าลูกค้าต้องจัดแบบนี้เท่านั้นต้องเอาแบบนี้เท่านั้นเราไม่กำหนดเนาะเป็นไอเดีย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
สามารถให้ลูกค้าตกแต่งออกแบบร้านของตัวเองได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเอ๊ะฉันจะจัดยังไงล่ะไม่เคยทำเลยอันนี้เรามีแบบให้เรามีเจ้าหน้าที่แนะนำให้
ของตัวเองได้เลย ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องนี้เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาอยู่นะ
แนะนำ ใช่ค่ะเรามีตัวอย่างให้ด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ต่อไปค่ะ
แพ็กเกจนี้เหมาะกับดิฉันมากกว่าเมื่อสักครู่นี้แม่แล้วเอาเป็นแพ็กเกจนี้เพราะว่าเหมาะกับคนมีฐานะแบบเรา
ค่ะ ใช่ค่ะเออปังๆไปเลย
แพ็กเกจนี้นะคะ 250,000 บาทนะคะอันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะอุปกรณ์ครบมากๆนะคะเมื่อสักครู่นี้ครบแล้วอันนี้ครบกว่า
ค่ะ ครบกว่า
ได้อะไรบ้างเราไปฟังกันเลยนะคะป้ายไวนิลนะคะป้าย X stand เมื่อสักครู่นี้เราอธิบายไปแล้วหลายท่านยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวค่อย
ค่ะ
ทักมาด้านหลังเนาะ
ได้ ดูตัวอย่างก่อนได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะชุดธงญี่ปุ่นนะคะป้ายแนะนำติดที่ร้านป้ายแสดงรายละเอียดสติกเกอร์ตกแต่งร้านนะคะฉากพื้นหลังก็คือ background ด้านหลังเคาน์เตอร์นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ นั่นเองอา
คอมพิวเตอร์2ชุดเลยนะคะเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องพิมพ์ใบแปะหน้าอันนี้คือได้อย่างละ2ชุดนะคะคุณลูกค้าค่ะ
โอ้ได้คอมสองชุด โอ้โฮ
คอมพิวเตอร์2ชุดเนาะเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องพิมพ์ใบแปะหน้า2ชุดเครื่องพิมพ์สลิป2ชุดเครื่องสแกนบาร์โค้ด2ชุดนะคะเครื่องชั่งน้ำหนัก30กิโลกรัม 1เครื่องที่ได้รับรองมาตรฐานและยังมีเครื่องชั่งน้ำหนักขนาด150กิโลกรัม1เครื่องเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไว้สำหรับรองรับพัสดุที่หนักเกิน
หนักเกินไปค่ะ
เครื่องอ่านบัตรประชาชน2ชุดนะคะสายเลนเครื่องถ่ายเอกสารเคาน์เตอร์นะคะขนาดเคาน์เตอร์เราก็จัดไปให้นะคะเก้าอี้พนักงานเสื้อพนักงานชุดโต๊ะทำงานรวมไปถึงอุปกรณ์ห่อหุ้มอุปกรณ์สำนักงานต่างๆเราจัดไปให้คุณลูกค้าทั้งหมดเลยในรูปแบบ
ค่ะ 50,000 บาทโอ้โฮ
250,000 บาทนะคะ มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้
คุ้ม ค่ะ
อบรมงานให้จัดหน้าร้านให้ทุกอย่างเลยลูกค้าเตรียมแค่พื้นที่หน้าร้านกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตไว้ให้เราเท่านั้นเองนอกนั้นเราจะยกขบวนไปทั้งออฟฟิศเลยนะคะไปจัดให้ลูกค้าทั้งหมดเลยคุณลูกค้าไม่อยากเข้าใจผิดว่า
ค่ะ อืม
เป็นร้านพัสดุอย่างเดียวนะคะคุณลูกค้ายังเป็นร้านถ่ายเอกสารได้ด้วย
ค่ะ อา
รับจากนักศึกษานักเรียนนักศึกษาก็ยังได้รายได้จากการถ่ายเอกสารปริ้นงานให้ตรงนี้ด้วย
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟทำบรบขายประกันก็ได้
ก็ได้
ฝากถอนโอนก็ได้เหมือนธนาคารอีกต่างหากก็คือบริการครบจบในร้านเดียวในรูปแบบ 250,000 บาท
ค่ะ 250,000 บาท
เปย์มากๆเลย
คุ้มมากเลยนะคะเตรียมแค่ห้องเปล่าแล้วก็
ค่ะ สัญญาณอินเทอร์เน็ต
สัญญาณอินเทอร์เน็ตโอ้โฮ
ลงทุน 250,000 แล้วคุณลูกค้าค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะลงทุนครั้งเดียว
คือคุ้มนะคะ ใช่ค่ะ
ไม่มีรายเดือนรายปีต่อสัญญาไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยและพิเศษไปกว่านั้นนะคะทุกรูปแบบของเรา
ค่ะ
ไม่ได้จำกัดยอดพัสดุ
ค่ะไม่ได้บังคับ
ลูกค้าบางท่านอาจจะลงทุนแค่หลักพันกังวลแล้วก็เกรงว่าเราจะมา จำกัดยอดพัสดุไหมถ้าไม่ได้ตามยอดเขาจะปิดร้านเราไหมลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะอันนี้เราไม่มียอดจำกัดพัสดุไม่มีรายเดือนรายปีต่อสัญญาไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยทุกแพ็กเกจของเรานะคะมีเจ้าหน้าที่แอดมินดูแลระบบหลังบ้านให้ตลอดสัญญาเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สัญญาหมดทำยังไงไม่ต้องกังวลอีกนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะ เราจะจัดส่งเอกสารสัญญาไปให้คุณลูกค้าอ่านรายละเอียดครบจบเซ็นจุ๊บ
ไปให้
ส่งกลับมาหาที่เราเท่านั้นเองไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะคุณลูกค้าค่ะ
ส่งกลับ ค่ะ นะคะต้องขอบคุณนะคะลูกค้าที่เปิดอยู่แล้วนะคะก็มีให้บริการของหน้าร้าน
ค่ะ
The Letter เลยนะคะทุกที่สำหรับพี่ๆสาขาที่เขาเปิดนานแล้วก็มีนะคะ 30 ปีเลยก็มีนะคะดังนั้นก็นะคะร้านของเรานะคะสำหรับลูกค้าใหม่ที่สนใจนะคะอยากเปิดในพื้นที่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รีบทักเข้ามาได้เลยแล้วก็สอบถามข้อมูลแล้วเข้ามาใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดเนาะที่ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้ที่เพจ Facebook The Letter Post Service นะคะหรือว่าจะแอดไลน์
ค่ะ
The Letter Post อย่าลืมเติมแอดด้านหน้าจะพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะคะหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ค่ะ
0661153511 ถ้าหมายเลข11ไม่ติดอย่าลืมลงท้ายนะ1213ได้ทั้ง3เบอร์เลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ดูคอย
คอยให้บริการ
รับสายรอให้ข้อมูลคุณลูกค้าอยู่หรือจะเป็นการอยากมาติดตามพวกเรานะคะความน่ารักสดใสของพวกเราได้ที่
ค่ะ
TikTok นะตอนนี้เราเข้าไปป้วนเปี้ยนทุกช่องทางแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะ
ค่ะ ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะไม่น่า
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขออ่านเมนนิดนึงนะคะ
ขอบคุณหัวใจทุกๆดวงนะคะมีคอมเมนต์เข้ามา
ใช่ค่ะเดี๋ยวขออ่านเมนนิดนึงนะคะก็ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะสวัสดีคุณพี่อริสานะคะสวัสดีค่ะขอทักทายคุณพี่อริสานะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้รายได้จากค่าถ่ายเอกสารเยอะมากโอ้
น่ารักมากๆเลยก็คือนอกเหนือจากงานพัสดุแล้วคุณลูกค้ายังได้รายได้จากบริการเสริมอีกด้วยอันนี้ก็เป็นเพิ่มช่องทางเนาะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ เพิ่มช่องทางนะคะขอบคุณคุณพี่อริสามากเลยนะคะแสดงว่าโอ้คุณพี่อริสานี่ให้บริการลูกค้าเยอะมากนะคะแต่อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือลูกค้าจะติดใจนะคะผู้ให้บริการนั่นเองจะคุณอริสานี่ให้บริการลูกค้าดีลูกค้ากลับมาใช้บ่อยมากนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะที่สำคัญเลยเนาะขึ้นอยู่กับบริการของ
ของคุณพี่ใช่ค่ะของคุณพี่สาขาด้วย
ลูกค้า ถูกต้องค่ะ
นะคะยังไงฝากใช้บริการด้วยนะคะลูกค้าที่เข้ามานะคะอยู่จังหวัดนะคะระยองนะคะตำบลชากระโบกนะคะก็เข้าไปใช้บริการนะคะที่ร้านของคุณพี่อลิสาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวขอฝากใช้บริการนิดนึงนะคะฝากใช้บริการหน้าร้าน
ค่ะ
The Letter Post Service นะคะทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะตอนนี้มีให้บริการแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นส่งพัสดุนะคะบริการเสริมชำระบิลนะคะหรือจะเป็นในส่วนของถ่ายเอกสารนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของพรบนะคะสินเชื่อนะคะสินเชื่อทะเบียนรถนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถฝากเคสผ่านร้าน The Letter ของเราได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะใส่แมสนะคะล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาอะไรมาฝากนะคะหยิบยกเคล็ดลับอะไรมาฝากนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ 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 อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ